จัดการเรียนรู้แบบโครงงานบูรณาการ เป็นการเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้เลือกศึกษาหรือทำโครงงานตามความสนใจและความถนัด และสามารถนำความรู้จากกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ มาใช้ในการศึกษา เพื่อจะได้นำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับจากการศึกษาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธิดาออน ศรีด้วง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านอีเซคุรุราษฎร์วิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 2 ค่ะ
วันนี้ดิฉันจะพาไปทำความรู้จักกับกระบวนการการเรียนรู้แบบโครงงานบูรณาการ Project Integration Learning ที่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยมีคุณครูเป็นที่ปรึกษาค่ะ การเรียนรู้แบบโครงงานบูรณาการ Project Integration Learning มีกระบวนการการเรียนรู้ 6 ขั้นตอนด้วยกันค่ะ เริ่มจากขั้นที่ 1 เลือกหัวข้อเรื่องที่เราสนใจ โดยมาจากสิ่งแวดล้อมใกล้ตัวหรือเรื่องที่เรากำลังเรียน แล้วเรานำหัวข้อนั้นมาให้เพื่อนๆลงคะแนน เพื่อจะได้คัดเลือกเรื่องที่เราจะนำมาทำเป็นโครงงานต่อไป โดยชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ของเราได้คัดเลือกเรื่องมะกรูดค่ะ ขั้นที่ 2 ทำแผนผังความคิด เรานำหัวข้อเรื่องที่ทุกคนลงคะแนนมาตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องนั้นให้ได้มากที่สุด เช่น ประโยชน์ของมะกรูดมีอะไรบ้าง ในผลมะกรูดมีสารหอมระเหยชื่อว่าอะไร สามารถนำมากำจัดยุงหรือแมลงได้หรือไม่ แล้วเราก็กำหนดสิ่งที่อยากรู้ โดยทำเป็นแผนภาพความคิดหรือ Mind Mapping ค่ะขั้นที่ 3 เรากำหนดสิ่งที่เราอยากรู้ และอยากจะลงมือทำ เมื่อเราได้หัวข้อที่เราอยากทำแล้ว ก็นำไปศึกษา สืบค้นและทดลองจนได้ชิ้นงานที่สามารถนำไปพิสูจน์ได้ โดยในขั้นตอนนี้เราได้กำหนดหัวข้อ มะกรูดสามารถนำมากำจัดยุงหรือแมลงได้หรือไม่ โดยในหัวข้อนี้เราเลือกทำการทดลองว่ามะกรูดสามารถนำมากำจัดยุงได้หรือไม่ โดยการทดลองเริ่มจากนำมะกรูดมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เอาเฉพาะผิวมะกรูด นำผิวมะกรูดที่ได้ใส่ลงไปในขวดโหล เทแอลกอฮอล์ลงไปในขวดโหล พอท่วมผิวมะกรูด หมักทิ้งไว้ประมาณ 5-7 วัน หลังจากนั้นนำน้ำที่ได้จากการหมักมาใส่ขวดสเปรย์ไว้ฉีดพ่นลงบนผิว ผลปรากฏว่าสามารถกำจัดยุงได้จริงค่ะ ขั้นที่ 4 การประเมินผลเชื่อมโยงบูรณาการกลุ่มสาระ ครูผู้สอนเป็นผู้ประเมินการทำงานของผู้เรียน โดยมีเครื่องมือที่สอดคล้องกับตัวชี้วัด และแจ้งผลให้กับผู้เรียนทราบ ขั้นที่ 5 จัดทำเป็นแฟ้มสะสมผลงาน เป็นการรวบรวมผลงานที่ผู้เรียนได้ปฏิบัติทุกชิ้น มาจัดทำเป็นแฟ้มสะสมผลงานค่ะ และขั้นที่ 6 ขั้นสุดท้าย ขั้นนำเสนอผลงานต่อสาธารณชน ผู้เรียนได้มีการนำเสนอผลการปฏิบัติงานในรูปแบบการจัดบอร์ด เพื่อเสนอต่อผู้ที่สนใจได้ศึกษา และได้รวบรวมกระบวนการจัดการเรียนรู้นำเสนอเป็นคลิปวีดิโอ เพื่อเผยแพร่ต่อสาธารณชนต่อไปค่ะ
การเรียนรู้แบบโครงงานบูรณาการนะครับ Project Integration Learning นะครับ เป็นการเรียนรู้ที่ผู้เรียนนะครับมีบทบาทในการวางแผนการทำงานนะครับ และก็การศึกษาด้วยตนเองนะครับ โดยที่คุณครูนะครับเป็นผู้คอยให้คำปรึกษานะครับทำให้ผู้เรียนได้ฝึกทักษะนะครับที่หลากหลาย และก็สร้างองค์ความรู้ <coughs> ตามความสนใจของตนเองนะครับ สามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 นะครับ ซึ่งไม่ใช่การถ่ายทอดความรู้นะครับ แต่มันเป็นการส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ตลอดชีวิต